อ้าวทุกคนคะอยากรู้สิว่าสหเครนของเราเนี่ยมีรถกระเช้านะคะหรือแมนลิฟต์นั่นเองค่ะมีจำหน่ายด้วยนะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะข้างหลังนี้คันนี้เลยนะคะลูกค้าเนี่ยมีการออเดอร์มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น HF 120-2 นั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรให้กับทางลูกค้าบ้างมาชมกัน นี่เลยนะคะสีเขียวเหนียวซับขนาดนี้นะคะเราทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างก็อย่างที่เห็นนะคะนี่สีสวยสดใสขนาดนี้เป็นสีเขียวนะคะเราทำให้หมดเลยค่ะเราจะเก็บทุกงานละเอียดสุดๆด้วยช่างฝีมือดีมากๆมาต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องระบบต่างๆนะคะการขับเคลื่อนทุกอย่างเราเช็คให้ครบหมดเปลี่ยนถ่ายของเหลวเอ่ยเช็คระบบเอวแข็งแรงแน่นๆค่ะไม่มีหลวมอย่างแน่นอนเลยนะคะ นี่เราค่อนข้างจะละเอียดในทุกๆอย่างตัวนี้ค่ะเขาสามารถทำงานได้ทั้งข้างล่างนะคะแล้วก็ข้างบนกระเช้าเลยค่ะ สตาร์ทได้ทุกอย่างขับเคลื่อนได้ไม่ว่าจะเป็นตัว control เอยนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของสลักบุชต่างๆคือเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดูให้อย่างละเอียดมากๆเลยค่ะเป็นไงคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีที่เก็บอย่างละเอียดถึงตัวกระเช้าเลยนะคะ ก็ เรียกว่าหมดห่วงเลยค่ะเรื่องเวลาที่เราเนี่ยทำงานอยู่ในที่สูงๆนะคะตัวนี้ค่ะแน่นอนว่าจะมีความแข็งแรงเพราะเรามีการตรวจเช็คจากช่างฝีมือดี แบบอย่างละเอียดสุดๆมาดูอีกข้างหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวน้องก็จะไปแล้วเราจะจัดส่งให้กับทางลูกค้าแล้วด้วยนี่ ลูกค้าก็อยู่ทางใต้นะคะมาซื้อรถกระเช้าเนี่ยกับทางสหเครนของเราเลยอย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ได้มีแค่รถขุดหรือเครนติดหลังรถบรรทุกหรือว่ารถเครนอย่างเดียวนะคะนี่เราก็ยังนำเข้ารถกระเช้าด้วยนะคะทุกแบรนด์เลยค่ะก็อยากได้ตัวไหนก็ขอให้ request กันมานะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะทุกๆช่องทางแล้วก็หากมีความสนใจนะคะก็ติดต่อมาเลยนะคะที่เบอร์เป็กกี้ที่เบอร์ 0831018066 นะคะฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย